ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนในเพจอย่าลืมกดติดดาวเพื่อ See First ด้วยนะคะ
คอร์สที่สองก็คือสุดยอดนักขายนะคะ ชื่อง่ายๆ สุดยอดนักขายนะคะ ก็คือพัฒนาจากถ้าคุณเป็นเซลล์เบื้องต้นน่ะไปจนถึงแบบเซลล์ที่เก่งขึ้นน่ะเออดีขึ้นนะคะ หลายๆคนติดปัญหาในการขาย เออจะพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า คนมาเรียนไอ้คอร์ส ห้าพันห้าร้อย คอร์สที่สองอ่ะเยอะเริ่มเริ่มเยอะพอสมควรละ มันเป็น second product ที่พี่คาจีทำออกมานะคะทำออกมาทำไมทำออกมาเพื่อตอบโจทย์ว่าพอคนบางคนนักเรียนเนี่ยแหละสองร้อยคนเนี่ย พอเราหางานให้เขาได้อะค่ะ เราสอนขายเขาเบื้องต้น รู้ว่าต้องทำงานยังไง แต่พอในการที่เขาจะไปขายจริงจังอะมันจะเริ่มมีบางอย่างที่เขาติด เออหรือเขาต้องการเทคนิคบางอย่างที่ทำให้เขาสนิทได้เร็ว หรือจิตวิทยาในการอ่านใจลูกค้า มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาเออหรือเจ็ด step ในการบิวอารมณ์ลูกค้าอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยทำคอร์สตัวนี้ขึ้นมาเพื่อ support เขาที่ว่าเขาต้องการที่จะเออพี่หนูอยากเรียนเพิ่มอ่ะหนูไม่รู้จะเข้าหาหมอหาเภสัชยังไงเลยเขานิ่งมากค่ะ หนูไม่รู้จะพูดกับเขายังไงจริง ๆ ค่ะ เนี่ยเรามีคอร์สตัวนี้มารองรับนะคะ เราไม่ได้บังคับเลย ใครจะเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้นะคะ แต่ว่าขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณแบบ หลาย ๆ คนนะคะ ที่แบบติดตามจีนะ แล้วก็แบบมาถึงซื้อสองคอร์สเลย ผมเอาหมดเลยครับพี่ขจี ผมต้องการการเรียนอย่างด่วนนะ ขอบพระคุณมาก เพราะว่าแล้วก็จะสอนให้อย่างเต็มที่นะคะ สอนแบบก็ดูแลอย่างเต็มที่นะคะ ก็เพราะว่าในคอร์ส ห้าพันห้าร้อย เนี่ยดีเอ่อ detail ยาเนี่ยมัน หกพันเก้าร้อย ใช่ไหมคะหก หกพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ในคอร์สของสุดยอดนักขายเนี่ย ห้าพันห้าร้อย ใน ห้าพันห้าร้อย เนี่ยคะเอ่อมีสคริปต์ให้ด้วยนะคะ ไอ้แล้วมันได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ คุณจะขายอะไรก็ตามนะ ขนาดเจ้าของธุรกิจอ่ะก็ยังมาเรียนคอร์สนี้เลยนะ เออ พี่ขจีไม่ได้คิดแพงเลยนะ เพราะว่าจริงๆ ถ้าเพราะว่าถ้ามันเป็นคอร์สที่ปรึกษาตัวต่อตัวจริง ๆสำหรับเจ้าของธุรกิจอะพี่ขจีจะคิดแยกอีกราคาหนึ่งเพราะว่ามันจะต้องมันมันเป็นเรื่องของ marketing แหละ มันเป็นเรื่องที่พี่ขจีจะต้องมานั่งช่วยเขาคิดว่า scheme incentive ของเซลล์อ่ะคุณอ่ะงี้สมมุติเขามี product อยู่ห้าอย่าง พี่ขจีเราเหมือนเป็นที่ปรึกษาให้เขาอะว่า คุณพี่ควรจะโฟกัสที่ product ไหน มากที่สุดเอ่อแล้วก็อันไหนเป็น second product รองลงมา หรือถ้าคุณพี่มี product ที่เด่นอยู่อย่างเดียว คุณพี่มีควรมีอันไหนที่เป็นรองเป็นตัวที่จะมาช่วยนะคะ อย่างอย่างสมมติเราขายเอ่อ เอ่อปลากระป๋องตาสามแม่ครัวอย่างเงี้ย เราก็ไม่ควรที่จะมีสามแม่ครัวอย่างเดียวนึกออกไหมคะ เพราะวันหนึ่งอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเราควรมี second product third product มารองรับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ขายดีมากหรอก แต่ว่าก็ทำหล่อเลี้ยงไว้ให้มันรู้ว่าร้านคุณนะมันมีมากกว่าหนึ่งอย่าง ไม่ใช่มีขายอยู่อย่างเดียว อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คิด scheme incentive ให้ไอแบบนั้นนะพี่คาจิคิด สองหมื่นนะคะ เป็น private อ่ะ อันนั้นสำหรับเจ้าของธุรกิจซึ่ง ถ้าน้องๆไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็คือพูดไว้ เพราะว่าในใน market อ่ะในร้านค้าของพี่ขจีอ่ะจะมีบอกไว้หมดเลยนะคะว่า จับผมบ่อยนะเพราะแอร์มันเป่านะคะ จะมีบอกไว้หมดเลยว่าเออสอนอะไรยังไงบ้างนะคะ ทีเนี้ยในคอร์ส ห้าพันห้าร้อย เนี่ย นอกจากจะมีเทคนิคการขายในนั้นจำไม่ได้มีประมาณ ยี่สิบ กว่า อี พี อ่ะ คือบอกเลยนะ พอพี่คาจีสอนเสร็จแล้วมานั่งรีวิวคลิปตัวเองอะค่ะ ไม่ได้พูดแบบเข้าไม่ได้อวยตัวเองนะ เรายังรู้สึกเลยว่าคุ้ม คุ้มยังไงรู้ป่ะ คือถ้าพี่ขจีดูของตัวเองอะแล้วเอาเทคนิคแค่ อี พี เดียวไปใช้อะมันสร้างยอดขายได้แม่งเกินกว่าค่าคอร์สเนี่ย สี่ถึงสิบ เท่าแน่นอนอะคุณต้องเปลี่ยนอะคุณต้องเปลี่ยนจากสิ่งที่คุณเคยคิดจะขายอะแล้วคุณก็เปลี่ยนมาเป็นวิธีการแบบนี้ มันจะดี ค่าเรียน ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ นักเรียนพี่ขจีอะเยอะมาก มีรีวิวด้วย เขาเขียนบอกว่าผมเดือนแรกผมผมมาเรียนผมไม่มีสตางค์เลยครับ ผมขายไม่ดี แต่ผมมาเก็บเงินขอแม่ด้วยมาเรียนพี่ขจี ห้าพันห้าร้อย ครับ พอไปเรียนได้แค่ประมาณ อี พี เจ็ด เอง เขาก็เอาเทคนิคอะไปใช้ แล้วก็สิ้นเดือนนั้นได้ incentive อะ สองหมื่นห้าพัน มันก็เท่าไหร่ ห้าเท่าของ ห้าพัน ไง สี่ถึงห้าเท่าได้คืนแล้วอะได้เงินคืนแล้วอะแล้วความรู้เนี่ยอยู่กับคุณตลอดไป ตลอดไปค่ะ พี่ขจีไม่มีการเตะออกนะคะ สมมุติวันหนึ่งคุณมาทำให้พี่ขจีโมโหอะโกรธเฮ้ยกูโกรธมึงเนี้ยค่ะ พี่ขจีไม่มีสิทธิ์เตะคุณออกนะคะ แล้วแถมพี่ขจีมีมีเขาเรียกอะไรเวลาได้เทคโนโลยีหรือความรู้เลยใหม่ๆ ยังใส่ให้อยู่นะในราคา ห้าพันห้าร้อย ไม่ไม่ up นะ ไม่ up ตังเพิ่มและยังไม่แยกคอร์สออกไปใหม่ พอรู้สึกว่าอยากจะทดลองกับสิ่งนี้ก่อน แล้วรู้สึกว่าอยากให้คนอ่ะได้คุ้ม ได้ความคุ้มในสิ่งนี้นึกออกปะเวลาเราทำอะไรนะคะ อันนี้สอนแนะนำบอกลูกศิษย์ทุกคนนะว่าทำอะไรก็ตามอ่ะทำให้ดีที่สุด อย่าให้คนเขาเอาเราไปด่าได้นะคะ ถามว่าคนด่ามันมีอยู่แล้วแหละ ไม่มีใครพอใจเราทุกคนหรอกนะคะ